มาละเด้ออ้ายแคนบอกข่าว เรื่องราวข่าวกระชับฉับไว ทันเหตุการณ์ข่าวรัฐบาลไทย ทันเหตุการณ์ข่าวสารทั่วไป ทุกความเคลื่อนไหวจากใจของอ้ายแคน
อยู่กับอ้ายแคนในช่วงของอ้ายแคนบอกข่าวเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องครับกระทรวงการคลังขยายระยะเวลาการปิดรับลงทะเบียนโครงการเราชนะสำหรับกลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือพิเศษจนถึงวันที่ 5 มีนาคม 2564 นะครับจากการที่กระทรวงการคลังได้เปิดให้กลุ่มผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือพิเศษเช่นไม่สามารถเข้าถึงระบบอินเทอร์เน็ตไม่มีสมาร์ทโฟนทำให้ไม่สามารถใช้งานแอปพลิเคชันเป๋าตังได้หรือผู้ที่อยู่ในภาวะ พึ่งพิงรวมถึงผู้ที่ลงทะเบียนด้วยตนเองไม่สำเร็จเนื่องจากข้อมูลส่วนบุคคลไม่ถูกต้องสามารถสมัครเข้าร่วมโครงการโดยไม่จำเป็นต้องรีบลงทะเบียนครับขณะนี้ก็ได้มีการขยายระยะเวลาการปิดรับลงทะเบียนจากเดิมที่กำหนดไว้ 25 กุมภาพันธ์ เป็นวันที่ 5 มีนาคม 2564 โดยให้นำบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดไปติดต่อขอลงทะเบียนได้ที่สาขาหรือจุดบริการเคลื่อนที่ของธนาคารกรุงไทยโดยต้องยืนยันตัวตนด้วยระบบเสียบบัตรประชาชนผ่านเครื่องรูดบัตรอิเล็กทรอนิกส์ครับพร้อมกำหนดรหัสทั้งนี้ประชาชนที่อยู่ในกลุ่มผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือพิเศษจะต้องแสดงตัวตนที่สาขาหรือจุดบริการเคลื่อนที่ของธนาคารกรุงไทยด้วยตนเองเท่านั้นนะครับไม่สามารถมอบอำนาจให้ผู้อื่นดำเนินการแทนได้เนื่องจากจะต้องมีการเก็บข้อมูลหากผ่านการคัดกรองคุณสมบัติจะได้รับวงเงินสิทธิ์เป็นรายสัปดาห์หรือ 7,000 บาทต่อคนตลอดโครงการเช่นเดียวกับประชาชนกลุ่มอื่นๆครับ วันนี้อ้ายแคนบอกข่าว ลาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ